คนต่อไปคือครับ
Hello, my name is Nantarat.
อะไรนะ
Hello, my name is Nantarat.
ไม่
From Ekamai Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆมารวมตัวกันในงาน
Happy 12 years and new school
ก็คือวันนี้นะคะถือโอกาสเลี้ยงวันเกิดครบรอบ 12 ขวบทั้งแก๊งเลย เพราะว่าจริงๆแล้วว่าปกติก็เลี้ยงกันตรงนี้ แต่ว่าโควิดก็ไม่ได้มารวมกันที่ตอนนี้มารวมแล้วก็รวมฉลองขึ้นม.1 ด้วย แต่ว่ามี2คนยังไม่ได้ขึ้นนะคะ สอบตกเหรอ ไม่ใช่เขาอยู่นานาชาติ
นานาชาติ
จะได้ขึ้นทีหลัง
ช้ากว่า
แต่ว่าเด็กที่เป็นโรงเรียนไทยเขาขึ้นม.1 กันแล้ว แล้วก็มีการย้ายโรงเรียนด้วย เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนแนะนำนะคะว่า ชื่ออะไรใช่ไหมแล้วก็ย้ายไปอยู่โรงเรียนไหน รู้อยู่แล้วเริ่มที่ปูจ๋าก่อน
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อปูจ๋านะคะต้องรู้อยู่แล้วเนาะ
ปูจ๋า
ย้ายโรงเรียนเซนโยเซฟคอนเวนต์สกูลค่ะ
ปูจ๋านะคะเมื่อก่อนอยู่โรงเรียนราชินีบนก็ย้ายไปอยู่เซนโยเซฟคอนแวนต์ EP
รุ่นโบเขียวนะทุกคนรุ่นโบเขียว
รุ่นโบเขียวคืออะไรคะ
มันเป็นรุ่นค่ะ
อ๋อแบบรุ่นนี้สีเขียวรุ่นนี้สีแดงอะไรแบบนี้
เขาก็จะรู้ว่าอันเนี้ยม.1 อะไร
อ๋อสีเขียวแบบนี้ม.1 พอปีหน้าขึ้นม.2 เปลี่ยนสีป่ะ
ไม่น่าเปลี่ยน
อ๋อก็คือสีเขียวจะกลายเป็นม
.6 จะเป็นสีรุ้งเลย
จริงเหรออ่ะต่อมา อังแนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ อังเองนะคะ ก็ คงจะรู้เหมือนกันว่าไม่ต้องบอกมากอยู่ย้ายมาอยู่โรงเรียนโยธินบูรณะจากโรงเรียนราชินีบน
นี่เป็นรุ่นน้องกับ
เป็นรุ่นน้องป๊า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 รุ่นที่เท่าไหร่คะ
โอ้จำไม่ได้
จำไม่ได้
รุ่นที่ 92
รุ่นที่ 92ป๊าป๊ารุ่นที่
อ๋อตอนป๊าเรียนเนี่ยมีครบรอบ50 ปี
แล้วตอนนี้เขากี่ปีแล้วอ่ะ100 ปีไม่ใช่
ไม่ก็นี่92ไง
อ๋อ92อ๋อ
ป๊ารุ่นประมาณ50
40 กว่าห่างกัน40 ปี อ่ะโอเคอันนี้เป็นเด็กยบโยธินบูรณะ EP เหมือนกัน
ส่วนนิปาร์ตี้
เอาต่อมาเดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนนิตานิตาอยู่โรงเรียน
ย้ายมาสามเสนค่ะจากราชินีค่ะ
สามเสน
ตอนแรกค่ะคนนี้เขาอยู่ราชินี
ตอนนี้กระจายตัวไปหมดแล้วนะคะ
ไม่ถูกกันเหรอสามคนนี้ ทำไมไม่ไปอยู่โรงเรียนเดียวกันคะ
ย้ายโรงเรียนคนละโรงเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่
เรารักกันดี
ต่อมามีเด็กสามเสนอีกคนนึง
เย้
ปาร์ตี้ก็ไปอยู่สามเสนเหมือนกันนะคะ
สัมภาษณ์
นี่โรงเรียนเดียวกัน
ก็เลยสนิทกันใช่ไหมไปที่โรงเรียนสนิทกันเลยใช่ไหม
อะไรบ้าง
ไม่เคยเจอกันเลย
เขาอยู่คนละห้องอยู่คนละห้องกัน
สัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์
นี่เครื่องแบบใหม่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องแบบอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะไปพูดอะไรครับ
สัมภาษณ์
มาจากโรงเรียนอะไรครับแล้วย้ายไปอยู่อะไรครับ
ลืม
เอ้ยเมื่อก่อนก็อยู่สสแล้วย้ายไปอยู่สสไม่เมื่อก่อนอยู่แสงโสมย้ายไปอยู่สามเสน
ตอนแรกอยู่แสงโสมตอนนี้อยู่สูงวัยค่ะแก่แล้ว
ตอนนี้อยู่สิวเซียนค่ะเซียนเล่นสดค่ะ
อ่ะต่อมาน้องพิมพ์น้องพิมพ์ก็
เซนต์สตีเฟนอินเตอร์เนชั่นแนลสกูลไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้ย้ายโรงเรียนนะม.1 ก็จะยังอยู่โรงเรียนนี้ แต่ว่าคือน้องพิมพ์ย้ายไปอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ย้ายไปปีกว่าๆค่ะส่วนครับอ่ะคนต่อไปคือครับ
Hello, my name is Natarat.
อ่ะอะไรนะ
Hello, my name is Natarat.
ไม่
From Ekamai International.
โรงเรียน
พูดเร็วกัน
อ่ะเอาใหม่
เอกมัย Internet
International School
เดี๋ยว
นี่มันพันกัน
อยู่
นี่มันพันกัน
อยู่โรงเรียนนี้มากี่ปีแล้ว
9 ปี
อยู่โรงเรียนนี้มา9 ปี
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่จริงไม่จริงก็เราเจอ
8 ปี8 ปี
ไม่จริงไม่จริง
ใช่8 ปีเขาย้ายไปตั้งแต่อนุบาล1
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
เขาไม่ได้อยู่กับเรา
ใช่ไหมครับอนุบาล1พอขึ้นอนุบาล2เขาก็ย้ายไปเลย
ใช่
ใช่
โอ้
เรียนปีเดียว
รู้จักแค่หนึ่งเอ้ยเรียนด้วยกันแค่1 ปีคบกันมาอีก9 ปี
ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะเราเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วแหละไม่ใช่เป็นเพราะเราถ่ายคลิปอะ
แล้วเราจะขับได้ยังไงคะ
เราเจอครับได้ไง
ก็คุยกับ
อยู่อนุบาลพวกนี้อยู่อนุบาล1ห้องเดียวกันอนุบาล1/8โรงเรียนแสงโสมนั่นแหละ อันนี้ก็อยู่เอกเมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมโรงเรียนนานาชาติเอกมัยโอเค
คือเวลาถ่ายคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเขาพูดไทยไม่ค่อยคล่อง เพราะว่าอยู่อินเตอร์ตั้งแต่เด็ก
ต้องภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษได้ไหมได้
ภาษาไทยไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
อ่ะให้ดูเครื่องแบบก่อนแล้วกันนี่เด็กอินเตอร์เด็กอินเตอร์เนี่ยเขาจะใส่กางเกงขายาว กางเกงขายาวนี่โรงเรียนน้องพิมพ์ผู้ชายก็ใส่ขายาวเหมือนกัน
ใช่ใส่ขายาวสีเทาแล้วก็เสื้อก็ต้องใส่กางเกงแล้วก็ใส่เนคไทแบบนี้
แต่ของครับไม่มีเนคไทเหรอ ไม่มี
ใส่อะไรก็ได้ไม่ถึงไม่ใส่
ใช่ใส่อะไรก็ได้
ไม่ได้ไม่เรียน
คือเครื่องแบบนักเรียนของครับ
เออตรงไม่มีไทยใช่ไหม
ฮะ
มีไทยไหม
ไหมมีไทไหมไม่มีก็เป็นแบบนี้
โชคดีมาก
แล้วชุดพละเป็นยังไงชุดพละ
เออมันจะเป็นไอ้กางเกงมันจะสั้นๆอะประมาณเท่าเนี้ย
มันจะสั้นๆ
กางเกงขาสั้น
เออ
ไอ้กางเกงจะเป็นสีแบบ dark dark blue
dark
Navy blue
เสื้อ
เสื้อก็เป็น grey
Grey สีเทาเสื้อเทากางเกงน้ำเงิน
ห้องนู
เดี๋ยวถามครับหน่อยแล้วเลยหาที่รหัสอะไร รหัสเหมือนรหัส
433
รหัสนักโทษเลย
ใช่ไหม PIN number ใช่ไหม
มันคือโค้ด
คือรหัสของครับอ่ะ
ใช่
ก็ PIN number นั่นแหละ
แม้แต่ว่าทั้งเรียนอยู่เคยมีเด็กแค่ 5,000 คนใช่ไหม รันตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่ไอตอนนั้น
พวกนานาชาตินักเรียนจะน้อยพูดถึงเรื่องชุดก่อน
มีเข็มขัดไหมมีเข็มขัดไหมไม่มีเหรอ
มี
มีแต่ไม่ได้ใส่คือครับอะเขาจะมีชุดที่นะพึ่งเรียกว่าชุดลูกเสือ
เป็น Finder
แต่ครับบอกไม่ใช่มันเป็นอะไร
Pathfinder
Pathfinder ใช่ไหม
Black Panther
ไม่ใช่มันเป็นชุดเหมือนชุดกิจกรรมอะคล้ายๆเปรียบเสมือนลูกเสือแต่เขาเรียก Pathfinder แล้วก็เป็นเสื้อยืดกางเกงแล้วไว้ทำกิจกรรมใช่ไหม
จะบอกว่าอะไรอาสาเหรอ
อาสาเหรอเอาไว้ทำอะไรไอ้ Pathfinder เนี่ย
สัมภาษณ์
ก็เรียนไงก็แบบ
ก็เหมือนลูกเสือนั่นแหละ
คิดว่าคงไม่ได้คำตอบหรอก
ข้ามไปเลยไหม
ข้ามไปเลยอะ
เอเนชี
ยังมากยังมากเลย
Certificate of Completion
อ๋อค่ะ Spider Competition
เกียรติบัตรอะไรย้ำขนาดนี้
ทำไมเกียรติบัตรปกติเขาต้องเก็บใส่แฟ้มกัน
ดูด้วยเกียรติบัตรเกียรติบัตรเขาเอา
เกียรติบัตรอะไรไม่รู้
Oh my god ได้มาเมื่อไหร่อ่ะ
ปลอมหรือเปล่า
ของจริง
ได้มาเมื่อไหร่
สักประมาณ1 วันที่แล้ว
1 วันแค่1 วันประมาณเหรอ
โอเคอ่ะมาน้องพิมพ์เครื่องแบบโรงเรียนนานาชาติน้องพิมพ์ก็จะเป็น
เสื้อยัดกางเกงมีเนคไทแบบนี้แล้วก็เป็นกระโปรงซึ่งมัน
ไม่ต้องปักไม่ต้องปักอะไรเลย
ไม่ต้องปักอะไรเลย
แล้วก็กระโปรงนี่ข้างหลังอาหารหลังมันจะเป็นกางเกงฉะนั้นมันจะไม่โป๊ค่ะ
พละเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็เป็นแขนสั้นขาสั้นเป็นแบบเปียกน้ำได้
คือมันเปียกได้
กันน้ำกันน้ำ
ไม่กันน้ำลูกแบบปกติเป็นผ้ายืดธรรมดาแต่ว่า
เปียกน้ำคืออะไร ชุดมันก็เปียกน้ำได้หมดเนี่ย
มันก็
ซักได้คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือว่ามันชอบเปียกเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเขาจะมีพละบกวิชาพละเขาจะมีสองคาบมีพละบกกับพละน้ำพละน้ำก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำก็ต้องเป็นเครื่องแบบโรงเรียนด้วยเขียนว่าเซนต์สตีเฟนหมวกว่ายน้ำเขียนว่าเซนต์สตีเฟนต้องไปซื้อของโรงเรียนแล้วก็ชุดพละ
ชุดว่ายน้ำเป็นยังไงเหรอคะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบชุดว่ายน้ำเป็นเสื้อกล้ามแต่ว่าเป็นขาสั้น
อ๋อเป็น
แบบว่าเหมือน bodysuit ขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งเวลาที่ไปโรงเรียนทุกวันจะต้องใส่ชุดนี้แล้ววันไหนมีพละก็เอาแบบใส่กระเป๋าไปเปลี่ยนแบบเท้าไปด้วย
ต้องแบกไปเปลี่ยนใช่
เหมือนครับเลย
เปลี่ยนในห้องน้ำ
เห็นไหมเนี่ยโวยวายกันใหญ่เลย
ให้มีความรับผิดชอบโรงเรียนเก่าใส่ชุดพละไปแล้วใส่ชุดว่ายน้ำไว้ข้างในเลย
ย้ายโรงเรียนกัน
เดี๋ยว ครูฝึกให้มีความรับผิดชอบ ล่าสุดชุดพละหายไปทั้งชุดเลย เมื่อวันจันทร์นี้เอง
ของหนู
หายไปทั้งชุดเลย กลับมาไม่มีไปหา
ของหนูว่า
มันหายไปแล้วมันเหมือนจะไปให้ไปหาเขาบอกว่าไม่มีแล้ว
มันก็ให้เปลี่ยนชุดในห้องนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เปลี่ยนชุดในห้องหนูไม่ได้ใส่ไปจากบ้านนะฮะ
ใส่ไปเลยของหนูก็ใส่จากบ้านไปเลยแค่ใส่แบบว่าเสื้อพละแล้วก็กระโปรงแล้วค่อยเอากางเกงไปเปลี่ยนที่เวลาเรียน
เดี๋ยวเอาทีโรงเรียนแสงโสมก่อนแสง
สามเสน
เครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนรัฐบาลเนอะโรงเรียนของรัฐบาลเขาก็จะเป็นของรัฐก็จะเป็นชุดเขาเรียกว่าคอซองมีโบแบบนี้
อะไรคือคอซอง
แบบเนี้ยเขาเรียกชุดคอซอง
คอซอง
ผู้ชายจะเป็นกางเกงสีกากีเข็มขัดสีเนี้ยเขาเรียกสีกากีเข็มขัดน้ำตาลถุงเท้าน้ำตาลแล้วก็รองเท้าก็จะเป็นสีออกน้ำตาล
ครัวซอง
ไม่ให้ใหม่
ยังครัวซองอยู่เลย
แล้วก็โรงเรียนรัฐเขาจะเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าปักไม่เหมือนกันนี้เขาก็สอน
นี่หนูมี50,000คนเลยอะ
เลขที่50,000กว่า อันนี้เลข
55
5075นี่50981เป็นเนี่ยชุดพละเป็นยังไงโรงเรียนนี้
เสื้อสีเขียว
อ๋อเสื้อสีเขียวเป็นเสื้อแบบเป็นผ้า
เขียวแบบ
ขายาว
เฮ้ยมีขายาวอ่ะ
กางเกงวอร์มใช่ไหม
ขายาว
ผู้ชายก็เกงขายาวเหรอ
อ๋อแล้ว
ว่าต้องใส่กางแต่ว่าต้องใส่กระโปรงอะไรอย่างงี้แล้วค่อยเวลาเรียนพละค่อยเอาไปเปลี่ยนกางเกง
อ๋อเหมือน
ก็คือว่า
แล้วของปาร์ตี้ก็ใส่กระโปรงไปก่อนเลย
ไม่ใช่เขาต้องเปลี่ยนจากกางเกงเนี้ยเป็นกางเกงวอร์ม
แต่ของเราแค่เป็นกระโปรง
ต่อไปเด็กเด็กโยธิน
โยธินดีกว่า
เด็กโยธินเสื้อพละเนี่ยชุดเหมือนนิตาเลยเพียงแต่เปลี่ยนปักว่ายอบอ
ชุดเหมือนราชินีเลย
อันนี้ต้องปักชื่อนะ แต่ว่าสามเสนเขาไม่ต้องปักชื่อ
ลืมหรือเปล่า
ลืมเหรอ
ไม่ต้องปัก
ไม่ต้องปักและอันนี้เขามีจุดเหลืองคืออะไรอ่ะ
สีคณะสี
อ๋ออยู่สีเหลือง อันนี้สีเขียว
ของ
สีแดง
ไม่อันนี้เป็นเหมือนกับว่าแค่มันไม่เกี่ยวกับสีค่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนว่า
ดาวระดับ
ดาวระดับชั้น
พอม.2 ก็2ดาว
2ดาว
ม.3 3ดาวถ้าม.6 ก็6ดาว
แล้วทั้งชั้นเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะ
หนูจำไม่ได้หนูไม่รู้อ่ะแบบว่ามถึงมปลายมันจะเป็น
มปลายเขาเปลี่ยนชุดลูกเขาเปลี่ยนชุด
อ๋อจริงด้วย
ของหนูมปลายก็เปลี่ยนชุดอันเนี้ยคือมต้นจุดเดียวม2 2จุดม3 3จุด
มาถึงเรื่องทรงผมคนที่เปลี่ยนแปลงก็คือปาร์ตี้นะ
ตอนแรกที่หนูเดินไปหาปาร์ตี้หนูจำปาร์ตี้ไม่ได้
เมื่อก่อนปาร์ตี้เขาจะผมยาวเหมือนครับอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็เขาจะต้องตัดรองทรงแต่อย่างเงี้ย
ไหนหันสิ
โอเคแล้ว
ถือว่าไม่สั้นแล้ว เพราะว่าสมัยที่แม่เป็นนักเรียนอ่ะหรือสมัยมันจะ
แม่โกนหัว
ไม่ใช่สมัยป๊าป๊าหมายถึงว่าเพื่อนผู้ชายจะต้องตัดสั้นตรงนี้เกรียนไปเลย แต่นี่คือเขาใช่เขาเหมือนกับอนุโลมแล้วใช่ไหมสมัยนี้ไม่จำเป็นเขากลัวเด็กไม่หล่อก็เลยอย่างนี้ได้
เพื่อนหนูก็ตัดแบบเกรียนเลยแบบว่า
บางคนก็ยังเกรียนอยู่
แค่ข้างบนน่ะ
ทีนี้ผู้หญิงแสงสมทำผมทรงอะไรได้บ้าง <laughs>
สองสาวเซ
รียกผิดตลอดขอโทษแล้วสามเสนทำผมทรงอะไรได้บ้าง
รวบไปเลยค่ะรวบแบบ
คือตัดสั้นก็ได้ยาวก็ได้ไม่
แต่สั้นต้องแค่นี้
หรอ
ก็เลยไม่ตัด
ถ้าหูเหมือนกับราชินี
แล้วก็ไว้ผมมาได้ไหมตัดผมมา
ไม่ได้ค่ะแต่เห็นเพื่อนไว้กันเยอะมาก
อ่ะแล้วครูอะเขาบัง
ครูก็ให้ติดกิฟต์
อ๋อถ้าใครผมมาต้องติดกิบขึ้นไป
แล้วผมมามันผิดตรงไหนอะ
มันแทงตามาเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้นะตอนเราเป็นนักเรียน
ตรงนี้เลยของหนูแบบสไลด์หนูก็ต้องเอากิฟต์มาติดแล้วก็รวบแต่ตอนนี้มันเริ่มยาวก็เลยรวบ
ก็คือเขาไม่ให้ตัดผมมานะคะ แล้วก็
แล้วปล่อยผมแบบน้องพิมพ์ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ปล่อยไม่ได้
ถ้าทำไปจะเกิดอะไรขึ้น
โดน
เขาห้องปกครองจดสมุด
ตีไหมตีไหม
เขาไม่ตีค่ะ
ถักเปียได้ไหม
ถักเปียไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
ห้ามถักเปียห้ามถักเปีย
จริงเหรอ
ห้ามตรงกันข้ามเลยห้ามทำอะไรต้องถักเปีย
ก็คือทรงที่ไว้ได้ก็คือ
แค่นี้
ผมสั้นหรือมัดผม
ผมสั้นต้องแค่นี้
อ๋อเขาคงอยากให้เหมือนกันทุกคนไปเลยที่เรามันตรงกัน
นี่
เลย
อ่ะแล้วโบอ่ะโบ
โบสีอะไร
สีดำ
สีดำ
เท่านั้น
สีดำเท่านั้น ไม่มัดโบได้ไหม
ได้มาค่ะแต่ว่าครูก็จะให้มัดอยู่ดี
ไม่ได้อะ
มัดแหละ
อย่าบอบ้างอย่าบอเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
เหมือนกันโบก็คือ
สีดำ
เหมือนกันแต่เพื่อนก็จะมีสีน้ำเงินบ้าง แล้วก็มีแบบไม่ใส่เลยอะไรเงี้ย
แล้วก็ผมมาได้ไหม
ผมมาหนูว่าไม่น่าได้นะคะเดี๋ยวใช่หนูไม่เคยเห็นมีใคร
อังก็ติด
อังก็ต้องติดกิฟต์อย่างเงี้ยไว้
แล้วก็อังก็สไลด์
ถักเปียได้ไหม
ถักเปียได้ก็แล้วก็มัดผมได้ค่ะ แต่ไม่ให้ปล่อยผมดีๆค่ะ
อ๋อถักเปียได้แต่อันนี้
ไม่ได้
อันนี้หนูรวบสองคนมาเลย
ส่วนโรงเรียนนี้ถักเปียเท่านั้นเซนโย
ต้องผูกโบขาวเท่านั้น
แล้วก็เปียเนี่ยต้องเป็นเปียแบบตะขาบด้วยต้องเป็นเปียตะขาบแบบนี้ เปียแบบเฉยๆไม่ได้นะ ต้องคาบติดหัวปึ๊กมาอย่างนี้เลย
ผมสั้นอ่ะสั้นอ่ะ
ผมสั้นก็มัดเป็นจุกอะค่ะเคยเห็นไหมแล้วก็ผูกบัวขาว
อ๋อมัดอย่างนี้อย่างนี้
หัวมัดครึ่งหัว
ไม่ใช่เหมือนมัดข้างหน้าอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
แสกข้างอย่างเงี้ยเหรอ
ห้ามปล่อยผมแบบพิมพ์เลยห้าม
นี่โรงเรียนนานาชาติทำอะไรก็ได้นี่
ของหนูก็คือจะสั้นยาวแค่ไหนก็ได้เขาบอกทำแบบทำไงก็ได้ให้ตัวเองมันดูแบบสวย
look smart ครูบอกว่าทำทรงอะไรก็ได้ให้ you look smart อย่างนี้เลย
จะมัดก็ได้ปล่อยก็ได้ถักเปีย
ก็ได้อะไรก็ได้
จะติดโบอะไรก็ได้มากิบอะไร
ถ้าแบบนี้ก็ได้
ต่อไป
แล้วซอยสั้นอะไรมีไหมมีผู้หญิงซอยสั้นไหม
ซอยสั้นแบบผู้ชายอ่ะ
มีเพื่อนหนูไงเพื่อนหนูแบบซอยแบบนี้เลยค่ะบางคนส่วนใหญ่จะตัดสไลด์
แบบทรงผู้ชาย
ทรงเนี้ยนะทรงน้องพิมพ์เนี่ยเป็นทรงยอดฮิตของโรงเรียนเนี้ยเดินไปในโรงเรียนนะไปรับนะทำตรงนี้กันเกือบทั้งโรงเรียนเลย
แต่มันสวยนะ
มันสวยใช่มันสวย
ไหนไม่สวยโรงเรียนนี้กับโรงเรียนน้องพิมพ์เหมือนกันโรงเรียนครับเอกมัยเหมือนกันก็คือ
ทำผมยังไงก็ได้
ผมเนี่ยยาวหน่อยแบบนี้ได้ มีคนแบบยาวลงมาอย่างนี้เลยป่ะผู้ชายมีป่ะมีเหรอ
โรงเรียนหนูไม่มีมีแต่แบบที่มันมาปิดแค่นี้แค่นี้
อ๋อไม่มีแบบยาวอย่างนี้มา
ไม่มี
มีบ้างใช่ไหม
ไม่มีไม่เคยเห็น
แล้วผู้หญิงทรงฮิตคือตรงไหนครับตรงนี้ป่ะ
ผู้หญิงโรงเรียนครับอ่ะ
ครับ
ผู้หญิงโรงเรียนครับอ่ะเขาทำทรงไหนกัน
ไม่รู้ครับไม่รู้
เขาไม่มองผู้หญิงเลยโอ้โห
ผู้หญิงเขาทำทรงไหนไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เพราะมันไม่เหมือนกันอ่ะ
มันไม่เหมือนกัน
แม่ก็บอกว่ามีแต่ผู้หญิงมองเขาเขาไม่มองผู้หญิง
ถ้าเขามองเล็บ
ผู้ชายเหรอ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันอ่ะเดี๋ยวห้องนึงมีกี่คนอ่ะแสงโสมไอ้ไม่ใช่เอาอีกสามเซนก่อนมีกี่คนห้องหนึ่ง
42
ห้องหนึ่งมี42แล้วระดับชั้นหนึ่งมีกี่ห้อง
12
โอ้โห
เยอะมากนะอ้าวแล้วเซนโยล่ะ
แต่หนูเห็นพี่มปลายที่เขาแปะหน้าบอร์ดเขามีแบบว่าม4/17อ่ะ
โอ้
ย
จริงนะที่แปะอยู่หน้าโรงเรียน
อ่ะแล้วเซนโยอ่ะ
เซนโย เซนโยมีทั้งหมด3ห้องค่ะ
อันนี้เฉพาะ EP ใช่ไหม
เฉพาะ EP ค่ะแต่ว่าถ้าห้องปกติก็คือจะมีเยอะเลยแหละ
แต่หนูไม่รู้ว่ากี่ห้อง
แต่หนูไม่รู้กี่ห้อง
อ๋อแล้วห้องหนึ่งมีกี่คน
ห้องนึงมี27ถึง28คน
อ๋อแต่ว่าถ้าห้องโปรแกรมปกติอ่ะน่าจะเยอะแหละ
เยอะมากเยอะ50กว่าคนนะคะ
เออใช่ประมาณห้องละ50คนแล้วก็น่าจะมีถึง10ห้องนะเกิน
เยอะค่ะ
เยอะอ่ะแล้วโยธินล่ะ
ของหนูในแต่ละห้องจะมีประมาณ 27ถึง28 อันนี้หนูไม่ค่อยแน่ใจ
อันนี้ EP ก็จะน้อยกว่าใช่ไหม
อันนี้คือ EP ค่ะ
แต่ถ้าสามัญก็จะเยอะกว่านี้ถูกปะไม่รู้
เลยอ่ะแต่ชั้นหนูนะหนูชั้นหนูเป็นหลักก็จะมีประมาณ 14 ห้องค่ะ
อ๋อ14 ห้อง
เหมือนกันอ่ะแล้วของน้องพิมพ์
ห้องละคือมันจะแบ่งเป็น3ฟอร์มกรุ๊ปแล้วก็มี
เอาห้อง
X กับ Y อีกอะห้องละประมาณคือทั้งหมดชั้นหนึ่งอะค่ะมีประมาณ30 กว่าคน
30 ประมาณเกือบ40 คน
แล้วก็มี2ห้องใหญ่
ๆนี่ครับห้องครับมีกี่คน
19
19 คนแล้วระดับชั้นมีกี่ห้อง
มี A B C ไม่มี F แต่มี G
ก็6ประมาณมี6ห้องห้องละประมาณ20 คนอ่ะโดยประมาณนะคะนี่แล้วเวลาไปโรงเรียนกินข้าวกันยังไงก้าวเข้ากลางวัน
ซื้อเองค่ะ
ซื้อเองก็จะมีร้านขายแล้วก็ไปซื้ออย่างเงี้ยหรอก็เลือกในอิสระเลย
ใช้เงินสดซื้อ
นี่ของหนูเป็นร้านแบบนี้
มีร้านแบบ
โอ้มี reference ให้ดูด้วย
จะเป็นร้านแบบนี้แล้วก็หนู
มีหลายๆร้านใช่ไหม
มีหลายร้าน
ของหนูมันจะเป็นเราเหมือนอาหารตามสั่งอะเคยเห็นไหม
อ๋อก็คือไปซื้อแล้วก็ยกมากินที่โต๊ะ
ใช่
ของหนู
นี่วันนี้หนู
แต่ว่าต้องพกช้อนไปเองนะคะ
ฮะ
วันนี้หนูกินอันนี้
เดี๋ยวนะปูจ๋าบอกว่าต้องพกช้อน
พกช้อนไปเองเพราะว่าถ้าเกิดไปซื้อที่โรงเรียนเนี่ยคู่หนึ่ง2 บาท
จริงเหรอแพงมากเลย
บางแต่เขาไม่ได้ ว่าซื้อข้าวแล้วมีช้อนให้อยู่
บางร้านเขาก็จะให้แต่บางร้านก็จะไม่มี
ใช่ของหนูก็คือร้านแต่ละร้าน
นี่ก็ซื้อเอง
ทุกร้านมีซ่อมมีช้อนส้อมให้เลยแล้วก็อันนี้ต้องใช้เงินสดซื้อเองก็คือมี2ชั้นค่ะ
ใช่ใช่หนูจำได้ร้านลูกชิ้นทอดยังอยู่ไหม
เดี๋ยว
ลูกชิ้นทอด
ตอนที่ป๊าป๊าอยู่โยธินอ่ะมันอยู่ตรงไอ้นั้นเขาเรียกอะไรตรงรัฐสภาปัจจุบันตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ตรงเข็มวัดเข็มมาใช่ไหม
หนูไม่เห็น
เขาย้ายเขาย้าย
หนูไม่เห็นร้านลูกชิ้นทอดเลยค่ะ
คนจะเห็นลูก
คนแก่น่าจะไม่ไหวแล้ว
โรงเรียนไหน
มันเป็นแบบเป็นแคนทีนแล้วก็แบบว่ามันก็เป็นบุฟเฟ่แบบว่าแบบเดินเดินมาแล้วก็ให้พันลงตักให้ตักให้อย่างเงี้ยสั่งได้ว่าจะเอาอะไร
ให้แม่บ้านตัก
ให้แม่บ้านตักให้ไม่ได้แบบต้องจ่ายตังค์ซื้อหรือแบบ
ก็คือของน้องพิมพ์เนี่ยนะเขาจะเป็นบุฟเฟ่แบบว่ามีสลัดบาร์ทุกวันแล้วก็จะมีเมนูต่างหากของหวาน
ในสลัดยำบางวันก็จะเป็นแบบว่าแบบทูน่าบางวันก็จะเป็นยำข้าวโพดบางวันก็จะเป็นแบบว่ายำนู่นยำนี่ยำ
สลัดไม่ใช่ยำ
ไม่มียำด้วย
มียำด้วยอ่ะแล้วของโรงเรียนเอกมัยล่ะ
สลัดเหรอ
ไม่ใช่กินข้าวกลางวันยังไง
มันมี
ต้องซื้อไหมต้องซื้อไหม
ซื้อหรือว่ายังไง
ซื้อด้วย ID card
ก็คือมี
แบบนี้
เป็นร้านแล้วก็เราก็ไปซื้อ
มันมีที่ snack bar แล้วก็ cafeteria
โอเคโอเค
มันจะมีไก่ทอดต้มไม่ใช่มันไม่มีต้มยำนี่มันมีไก่ทอด
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
โอเคขอบคุณมากครับ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเปิดกระเป๋าของเด็กแต่ละโรงเรียนว่า พกอะไรไปโรงเรียนบ้างคอยติดตามนะคะ
บ๊ายบายไปก่อนนะคะ